ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองนะคะกำลังสนุกแล้วก็ได้อรรถรสอย่างมากนะคะในเรื่องของการเมืองอย่าลืมนะคะแสดงความคิดเห็นกับอาจารย์ทั้งสองท่านได้นะคะกับท่านสวและอาจารย์หนึ่งแก่นค่ะทาง SMS ที่หมายเลข 4890000 โดยพิมพ์ ST เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ 4890000 นะคะและช่วงสุดท้ายของรายการเราก็จะเปิดสายรับความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะส่วนตอนนี้กลับเข้ามาฟังกันต่อค่ะอยากให้สรุปสั้นๆสักนิดนึงก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของพรบปองดองร่างพรบปองดองนะคะว่าสื่อเสนียดสื่อสนองสื่อเสนอสรุปแล้วสร้างความหายนะร่วมกันกับองค์ประกอบอื่นๆมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
มากเลย
มากเลย
เนื่องจากว่าทุกอย่างไปผูกกับนักการเมืองนะฮะ
ค่ะ
ทุกอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมด4หัวข้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการคนค้าสื่อมวลชนและประชาชนผูกกับนักการเมืองหมดเลย
ค่ะ
นั้นเนี่ยผมที่พูดอยู่เสมอว่า การเมืองเป็นหัวใจ การเมืองคือต้อง การเมืองก็ไปผูกกับศาสนานะฮะ
ค่ะ
การเมืองผูกกับการศึกษาการเมืองผูกกับความมั่นคง
ค่ะ
นะครับการเมืองผูกกับทรัพยากรธรรมชาติ เราเลือกผู้แทนประชาชนเนี่ยขึ้นมาปุ๊บไปเป็นผู้บริหารเนี่ยหลักการเนี่ยนะที่จะไปบริหารเนี่ยเขา แยกกว้างๆไว้ว่า1บริหารเศรษฐกิจเพื่อให้ประเทศชาติอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
2บริหารสังคม
ค่ะ
สังคมก็คือมีการศึกษาสังคมคือศาสนา
ค่ะ
สังคมคือวัฒนธรรมประเพณีสังคมคือกีฬาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
3ไปบริหารความมั่นคง
อืม
คุณเป็นประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยนะครับมีเรื่องที่เขาบอกว่าเขาไปเซ็นสัญญากันชายแดนสมัยยุคไหนนะฮะแต่มันต้องไปต่อสู้กันเรื่องชายแดนกันใช่ไหมครับว่าถึงว่ายุคหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะมีการเซ็นแต่ว่าก็ต้องต่อสู้กันใช่ไหมครับเรื่องชายแดนธรรมชาติเรื่องนั้นนะก็คือเรื่องความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
อย่างภาคใต้ก็เรื่องความมั่นคงทำไมต้องไปผูกนั่นผูกนี่ผมจึงมีแนวคิดหลายเรื่องโดยเฉพาะภาคใต้
ค่ะ
อันที่สี่ที่จะต้องขึ้นไปบริหารก็คือเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
ทรัพยากรธรรมชาติเรื่องป่าทำไมแผ่นดินตรงนี้ต้องถูกทำลายเรื่องทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงก๊าซหมายถึงอ่าวไทยซึ่งตรงจุดนี้มันกลายเป็นว่าไปผูกกับนักการเมืองหมดอันเนื่องจากว่านักการเมืองเนี่ยเล็งเห็น
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้พวกเรารายการของป้าเมาเนี่ยนะครับคุณหมอก็ออกมาพูดผมเคยคุยกับอาจารย์วีรพันธ์ท่านผอ.สมบูรณ์ครับว่า
ค่ะ
เวลานี้นะฮะ Google เนี่ย ไม่เอาไอ้ที่สันปันน้ำนะฮะชายแดนมาเนี่ยฮะไม่เอาสันปันน้ำมันดึงเข้ามาทั้งหมดแล้ว
ไม่เอานานแล้ว
ค่ะ
ไม่เอานานแล้วเสร็จแล้วก็ คนกัมพูชาประเทศกัมพูชาก็ส่งคนเข้ามาอยู่บนภูเขา
อืม
หมดแล้ว
ค่ะ
ทหารไทยทำไมไม่ทำความเข้าใจชี้แจงประชาชนรัฐบาลประกาศเลยไม่ต้องมาให้อาจารย์ชัยวัฒน์ท่านไพศาลท่านสมบูรณ์ท่านการุณท่านพลเอกบริวิตรเก่งเรียนอาจารย์นะมาต้องเสียเวลาในการต่อสู้เรื่องชายแดนยอมมาเลยว่าผมยอมครับเหตุและผลยอมเพราะอะไรไหมฮะ
ใช่ ท่านบรรณวิทย์ ใช่ ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดมันเข้ามาฝั่งประเทศไทยเบ็ดเสร็จพื้นที่ 1,800,000 ไร่
ค่ะ
ไอ้บนบกเนี่ยเขาก็จะไปทำคาสิโน
ค่ะ
โดยมีนักการเมืองไทยเนี่ยนักการเมืองไทยก็คือข้าราชการนี่แหละครับ
มีส่วนร่วมอีกแล้วค่ะ
ร่วมกันเนี่ยครับเพื่อจะไปร่วมมือกับประเทศนั้นประเทศนี้ตั้งเป็นคาสิโน
ค่ะ
เอาละตรงบนผืนแล้วผืนน้ำไอ้ที่เขาบอกว่าน้ำมันที่ดีที่สุดก๊าซที่ดีที่สุดก็นักการเมืองไปร่วมกับเพราะไอ้
ค่ะ ต่างประเทศ
โจรต่างชาติ
ค่ะ
เมื่อคืนคุณประชาท่านสมบูรณ์ผมนอนไว
ค่ะ
เนื่องจากว่าผมไปดูหนังเรื่อง The Shooter
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคือว่าคนระห่ำปืนเดือด
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยมันจบลงตรงที่ว่าพระเอกเนี่ยรักชาติรักแผ่นดินไปให้ฆ่าใครก็ฆ่า
อ
เหมือนกับใครบางคืน
ม
ในช่อง13หรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ
ให้ฆ่าใครก็ฆ่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันสั่งฆ่าคนมากกลัวเขารู้ว่าเบื้องหลังคือเป็นสวครับเบื้องหลังคือนายตำรวจใหญ่ครับเสร็จแล้ววางแผนฆ่าพระเอกฮะ
ค่ะ ค่ะ
พระเอกบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยนักการเมืองแบบนี้เขาบอกว่าเขาสวบอกว่าจำเป็นต้องฆ่าเนื่องจากเขาขัดผลประโยชน์
ค่ะ
ไปที่เอธิโอเปียก็ฆ่าประชาชนทั้งหมู่บ้าน
ค่ะ
เนี่ยคุณพระชาว่าทั้งหมดคือประเทศใหญ่เข้ามาครอบงำอำนาจในประเทศไทย
อืม
มาเอาประโยชน์
ของเราร่วมมือกับ
ข้าราชการนักการเมือง
นักการเมืองไทยข้าราชการและก็โจรค้าในเมืองไทย
ค่ะ
รวมกันหมดเลยแล้วมันถึงเวลาหรือยังที่วันที่30พฤษภาคมที่พวกเราแนวร่วมคนไทยรักชาติ
จะไปร่วม
รักแผ่นดิน จะต้องไปร่วมกัน ไม่คืออะไรนะ ที่เขาบอกทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ค่ะ
สาเหตุแห่งทุกข์สาเหตุแห่งความหายนะของชาติแผ่นดินไทยมาจากนักการเมืองมาจากนักการเมืองมาจากนักการเมืองเลว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะในเรื่องของพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาตินะคะที่ท่านสนธิไปนำเสนอบอกว่าจะนำไปเข้าที่ประชุมรัฐสภาสาระสำคัญที่ตอนนี้เป็นที่กล่าวขวัญถึงก็คือในเรื่องของมาตรา 3 ที่บอกว่าให้บรรดาการกระทำใดๆที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมืองตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2548 จนถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 2554 หากมีการกระทำใดเป็นความผิดตามกฎหมายให้การกระทำนั้นไม่เป็นความผิดต่อไปและให้ผู้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิงประเด็นนี้คือสิ่งที่ทุกๆคนในประเทศกำลังวิตกแล้วก็กำลังมองว่าสิ่งนี้หรือที่จะสร้างความปรองดองหรือจะสร้างความขัดแย้งที่นำไปสู่หายนะมากกว่านี้หรือเปล่า ค่ะค่ะท่านสว
คือวันนี้นะ
ค่ะ
ผม ยังมองคุณสนธิไม่ออก
สนธิบุญยรัตน์กริน
ว่
ค่ะ
าเขาเป็นพระยาจักรีกับชาติมาเกิด หรือเขาเป็นอุยกาย
ค่ะ
แหม อะไรนะ
อุยกาย
สามก๊กผสมกับอะไร
ผสมกับไทยค่ะ
ผม
ผสมกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเลยนะ
เอาจริงๆ
ค่ะ
เอาจริงๆ
ค่ะหมายความว่า
ถ้าเขาเป็นพระยาจักรีก็จะเร็วๆชาติ
ชัดเจนค่ะ
แต่ถ้าเป็นอุยกายก็ต้องตบมือให้
ค่ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงคะ
แต่ผมยังดูอยู่นะเพราะว่าน่าท่านคนอย่างท่านน่าจะเป็นอุยกายมากกว่า
ค่ะ อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะอะไรครับ มีหรือคนอย่างที่เป็นหัวหน้าพรรคมาตุภูมิ
ค่ะพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน
มาตุภูมิก็ชื่อดีนะแผ่นดินแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
และอย่างน้อยท่านก็มีภรรยาอยู่หลายคนภรรยาน่าจะบอกว่าเอ้พ่อ เกิดมาทั้งทีเป็นชายชาติทหารนี่นะ
ค่ะ
ต้องรักชาตินะ
อย่าให้เสีย
และท่านก็เป็นทหารใบเล่แดงด้วยไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ผมเคยครับคล้ายกับใครท่านใส่เลยนะ
ใช่ครับ
อื
ไอ้คนที่ใ
ม
ศูนย์สงครามพิเศษ
ค่ะ
ลพบุรี
ส่ใบเล่แดงแล้วจะไปทรยศชาตินี่ ผมว่ามันไม่น่าจะเกิดมาเป็นคนได้
ไม่น่าจะเป็นไปได้ อื
พวกใบเล่แดงนะ
มค่ะ
ส่วนไอ้
เขาเกิดมาเป็นเทวดาสิฮะ
ผมก็เลยจะมองว่าอย่างนี้อาจารย์
หรอ หรอคะค่ะ
ผมก็เลยจะมองว่าเป็นไปได้ไหมล่ะมองแบบผมนี่
ค่ะ มองว่าไม่น่าจะ
ทักษิณหลงกล
ทำไมคะ
อุยกาย ทักษิณโฟนดินบอกว่าขอโฟนดินไปครั้งสุดท้าย
ค่ะ
พูดแล้วก็ถีบหัวเรือส่งนะ
อืม
ที่ดารงที่ดาแดงขวัญชัยพปนาไอ้ตู่ไอ้เต้นวันนั้นนะ
หัวใจ
ค่ะ
หนาถอดสีมันไข่ต้มเลยนะ
สลายหมด้
ใช่จะปรองดองกันแล้ว
แต่ละตัวน่ะ ว่าเอ๊ะทำไมนายเราพูดแบบว่าหมานี่
ค่ะ
ฮะ
ถ้ามันพูดได้นะ
ครับ
ผมแปลสีหน้า
ค่ะอ่านได้เลยสีหน้า
ไอ้ตุ๊ตู่ไอ้ณัฐวุฒิว่าเอ๊ะทำไมไอ้ทักษิณมันพูดแบบว่าหมานี่
ค่ะ
อืม
พูดง่ายๆภาษาคนเลยนะครับ พี่น้องที่แดงฟังอยู่นี่วันนั้นทักษิณเนรคุณเลยนะ
โหแรงขนาดนั้นอย่างนี้ต้องให้เหตุผลนะคะ
มันได้เป็นนายกน้องหลานมัน นางยิ่งลักษณ์นี่นะหลานมันนะไม่ใช่น้องมันหรอก
ค่ะ ค่ะ
หลานไม่ได้เป็นนายกเพราะใครเพราะเสื้อแดงไม่ใช่เหรอ
อืม
พูดมาได้บอกว่าจากนี้ไปคุณหมดภาระหน้าที่แล้ว
ค่ะ
ถีบเรือส่งนะ
อ๋อ
ผมจะขึ้นภูเขา ขึ้นภูเขาก็มานั่งรถถังกับสนธิ
ค่ะ
เลือกไปว่าสนธิคือใครล่ะผบ.
คือ
ทบ.เก่านะครับ
ใช่
ผู้นำปฏิวัติเก่านะครับ
ค่ะ ตอนปี 49
ไปคิดได้ไง ว่าคนอย่างสนธิเป็นแค่พระยาจักรีนี่ มันหมูเกินไปละมั้ง
อืมไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นท่านมองแบบนั้น
มันเป็นไปไม่ได้หรอกและที่สำคัญวันนี้
เป็นไปไม่ได้ด้วย
ก็อีกมุมหนึ่งนะ
ค่ะ
คือสนธิก็ ท่านก็ต้องรู้ดีว่า ไอ้การร่างพรบปองดองอาจารย์ ปองดองเนี่ยคุมถึงเผาศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีของผมด้วยนะ
ด้วยค่ะ
มนุษย์หน้าไหนเผาศาลากลางไม่ผิดนะอาจารย์
ใช่
กฎหมายบ้าที่ไหนมันจะมีอย่างนั้น
ค่ะเผาศาลากลางจังหวัดไม่ผิด
ถ้าคุณจะแก้กฎหมายเผาศาลากลางไม่ผิดต้องไปแก้กฎหมายอาญาสิ
อืม
เอ้าอย่างนี้มันไม่ยีแน่อาจารย์น้องประชาอาจารย์เนี่ยแก่พี่น้องประชาชนครับกฎหมายมันมีศักดิ์และสีนะครับ
ค่ะ ค่ะหมายความว่ายังไงคะ
กฎหมายใหญ่ที่สุดคือกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เอาอย่างนี้สิถ้าคุณจะ เอาอะไรไม่ให้ผิดดีนะ
ค่ะ
ก็เผารัฐธรรมนูญทิ้งสิ นี่กฎหมายรัฐธรรมนูญ
เผารัฐธรรมนูญเลยนะคะ
เพราะรัฐธรรมนูญคุณของคุณที่จะทำมาเนี่ยนะมาเลเซียขาวของคุณนี่
ค่ะ
มันก็ยังทำไม่ได้
อืมใช่
ยังแก้ไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าดำหน้าอย่างทักษิณดำหน้าอย่างไอ้ นางปูปัญญานิ่มนี่จะแก้ได้รัฐธรรมนูญน่ะ
ค่ะ
ก็ต้องผ่านส่งคนอีสานก่อน
ค่ะ ค่ะผ่านคนรักชาติทั้งหลายด้วย
โอ้ยขอแค่50,000 คน
ก็ได้แล้ว
ไม่พอมือหรอก
ค่ะ
รัฐบาลกระจอกอย่างนี้นะผู้กำกับไม่ได้จะดูถูกนะยิ่งลักษณ์
ค่ะ
ไม่มีรัฐบาลชุดไหนที่อ่อนแอเท่ากับยุคนี้
ค่ะ
ยุคปูนิ่มนี่ ยุคขึ้นโรงแรมตอนกลางวันบ่าย 2นี่ พอมาวันนี้ผมถามแต่นะ
ค่ะ
เมื่อกฎหมายอาญาเขาเขียนไว้เลยนะครับ
ค่ะ
เผาบ้านเผาเรียนคุกนะ
อืม
ยังเป็นกฎหมายอยู่ไหมเป็น
อืม
ถ้าคุณไม่อยากติดคุกทำไมไม่แก้กฎหมายอาญาล่ะ
อ่าใช่
ทำไมไม่แก้ล่ะมาออกกฎหมายปรองดองการกระทำเผาศาลากลางไม่ผิดกฎหมายพ่อมึงสิ
ค่ะ เพื่ออะไร ค่ะ
ต่อให้มันเป็นกฎหมายก็เถอะ กฎหมายสองฉบับ
ค่ะ
พรบเหมือนกันศักดิ์ศรีเท่ากัน
ค่ะ
ศักดิ์ศรีเท่ากันจะตัดสินยังไงล่ะ
นั่นสิคะ
และที่สำคัญศาลฎีกาแผนกคดีอาญาตัดสินแล้วว่าไอ้แมวเนี่ยติดคุก
อ่าใช่
2 ปี
ค่ะ
มันเขียนกฎหมายมาบอกว่าการกระทำของไอ้ทักษิณไม่ผิดพ่อมึงสิ
ค่ะ ไม่ผิดได้ยังไงกัน
ถ้าคุณอยากให้ทักษิณไม่ติดคุกมันจะยากอะไรครับเผาทิ้งสิรัฐธรรมนูญน่ะ
ค่ะ จะฝันฝันไม่เถอะค่ะ
กล้าไหมล่ะ
<laughs> ว่าจะได้ทำได้
เพราะฉะนั้นอาจารย์ มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะแสดงว่าสนธิกำลังเล่นบทอุยกายหรือเปล่านี่
อื
อุยกายยังไง
ม
วันนี้สนธิกำลังปลุกให้คนทั้งประเทศ
ค่ะ
กำลังถลกหนังหัวทักษิณ
ค่ะ
ทักษิณมันก็ถีบหัวเรือส่งนะ
ใช่
วันนี้เสื้อแดงไปเดินตามก้นมาแล้วนะตื่นแล้ว
ทำเสียขวัญกันหมดเลย
ตื่นแล้วพอเสื้อแดงอ่อนอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
โทรมาเลยสวสมบูรณ์ ขอชื่อร่วมด้วยหน่อย พี่น้องประชาชนเอาชื่อมาให้เสื้อแดงหลายคนนะเอามาให้นี่ต้องขอบคุณท่านแหละ
ค่ะ มองเห็นเลยพี่น้องของเรา
เพราะฉะนั้นคนมองเห็นแล้วผมก็เลยมองว่าการกระทำทั้งหมดเป็นที่สำคัญนะ ที่สำคัญอาจารย์ การที่ทักษิณติดคุกเนี่ยเพราะคตสใช่ไหมคตสท่านมาที่แทนอัยการใช่ไหม
ครับ
เอาละพอท่านเสร็จท่านให้อัยการอัยการก็ฟ้องต่อศาลใช่ไหม
ค่ะ
กฎหมายเหล่านี้มีมานานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
และถามว่าคตสเกิดจากอะไรเกิดจากมาตรา309ใช่ไหม
ค่ะ
มาตรา309เป็นรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ค่ะอยู่ในรัฐธรรมนูญค่ะ
ยังใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่
ก็ยังใช้อยู่
ใช่
แล้วอยู่ดีๆคุณจะบ้าอะไรขึ้นมา
มาทำพรบ
บอกว่า ทักษิณไม่ได้ผิดกฎหมาย
ใช
ยก่เลิก
อืม
เอ้าทำไมคุณไม่เผาไอ้มาตรา309ทิ้งก่อนล่ะ
ค่ะ
ก่อนจะทำอะไรน่ะ
ค่อยมาทำร่างพรบนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ผมว่า มันเป็นเรื่องตลกและทักษิณมันก็โง่ด้วยนะ และบังเอิญในบรรดาที่เดินตามก้นมันน่ะโง่ทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ไอ้เกียรติกฎหมายมีใครไอ้นพเลก็แค่นั้นแหละไอ้พงเทพก็แค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทักษิณเดินตามคนโง่ มันกรรมสนองเวรอาจารย์
ค่ะ
กรรมสนองเวรจริงๆและงานนี้ทักษิณจะกากเลือดตาย
มั่นใจเลยท่านสมบูรณ์มั่นใจเลย
อ้าวถ้าผมสมมติว่า ที่สำคัญวันนี้นี่นะครับวีกายคนนี้ทำให้คนตื่นนะ
ใช่มองเห็นกันเลย
ใช่ไหมล่ะ พันธมิตรเขาก็ตื่นแล้ว
อืม
พักผ่อนไปนานแล้ว นัดชุมนุมใหญ่วันที่ 30
ค่ะ ใช่วันที่ 30พฤษภานี้
ไอแนวร่วมคนไทยหัวใจรักชาตินะครับ สู้มาตลอดเดินกระบวนมาตลอด
ค่ะ
ได้โอกาสอ้าวพันธมิตรเขาก็ลุกแล้วดิ
ค่ะ
เราก็ซ้อมมานานแล้ว
เราก็กระฉับกระเฉงตลอดเวลา
แล้ววันที่30นอกมันเลยไม่ดีนะและท่านสนธิก็บอกว่าเห็นหรือยังล่ะนโยบายผม
เป็นยังไงล่ะ
เรียบร้อยยังเรียบร้อยไหมล่ะ
ปลุกกระแสสำเร็จ ค่ะ
อ้าว
ค่ะอาจารย์หนึ่งแก่น
นี่ผมยังมองว่าท่านเป็นคนอย่างนี้อยู่นะ
ถ้าท่านบอกว่า
เป็นท่านเป็นผู้ปลุกกระแส
และจะพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอะไรครับเพราะปัจจุบันท่านเองอะนะ
ค่ะ
ไปสร้างบ้านในค่ายทหารราบ11
อื
ถ้าคนทรยศชาติทหารก็จะอยู่เหรอ
ม อ๋อก็เป็นที่น่าสังเกตจริงๆหลายคนฟังแล้วคงจะต้อง
อ้าวทักษิณนี่คุณเข้าใจผิดนะ
กลับมาคิดใหม่หรือเปล่า ค่ะ
ไอ้รักกันนะที่บอกนี่
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าแนะนำว่าไอ้ปูนิ่มเนี่ยนะ ถ้าไปออสเตรเลียก็ไปใส่ชุดอะไรนะคนป่าของเขาน่ะ
ค่ะ
ไอ้บิกินี่ก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปเถอะเพราะมาอย่างนี้อาจารย์
ถ้าท่านว่าเป็นอุยกายเนี่ยผมก็อยากจะส่งใจไปด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในประเทศจีนเนี่ยมียุคหนึ่งนะฮะ ยุคที่อะไรนะแมนจูรุ่งเรืองนะฮะเขาก็มาจับ
ค่ะ
พระนักบวชนะฮะเส้าหลินนะครับ จับนะฮะจับปุ๊บเอาไปกักขังแล้วเขาฆ่าคนจีนตายเยอะมากเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาพยายามเกลี้ยกล่อมนักรบฝีมือดีของเส้าหลินนะที่เป็นพระจีนนะฮะ
ค่ะ
มีคนหนึ่งชื่อว่าอั้งเอ๋ง ชื่ออั้งเอ๋งเสร็จแล้วอั้งเอ๋ง
ค่ะ